เกิดเหตุการณ์เศร้าสลดเมื่อทารกวัย สิบ วันนั้นจมน้ำเสียชีวิตในกะละมังอาบน้ำหลังจากแม่ของเด็กนั้นอ้างว่าเป็นลมหมดสติแล้วก็หลับไปขณะที่นำลูกไปอาบน้ำค่ะ แม่ของทารกวัย สิบ วันที่เสียชีวิตในกะละมังอาบน้ำยังคงอยู่ในการเศร้าโศกขณะที่พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตรังหลังจากมีอาการเป็นลมหมดสติขณะที่นำลูกสาววัย สิบ วันนั้นไปอาบน้ำก่อนที่จะฟื้นตื่นขึ้นมาก็พบว่าลูกสาวจมน้ำเสียชีวิตในกะละมังอาบน้ำแล้วค่ะ แม่ของทารกที่เสียชีวิตก็อ้างว่าขณะเกิดเหตุอยู่กับลูกสาวเพียงลำพังสองคนในบ้านพักพื้นที่ตำบลควนธานีอำเภอกันตังโดยก่อนเกิดเหตุมีอาการวิงเวียนศีรษะเนื่องจากว่าร่างกายอ่อนล้าจากการเดินทางไปส่งสามีซึ่งต้องไปประจำการเป็นทหารเกณฑ์ที่ค่ายเทพสตรีศรีสุนทรในอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยขณะที่นำลูกสาวนั้นไปอาบน้ำได้เกิดวูบหลับไปค่ะกระทั่งรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาก็ได้รีบลุกไปดูลูกก็พบว่านอนแน่นิ่งไม่หายใจอยู่ในกะละมังจึงได้รีบโทรศัพท์แจ้งรถพยาบาลแต่ก็ไม่สามารถช่วยชีวิตลูกเอาไว้ได้ค่ะ
หน้ามีแบบนี้ไงถึงแต่พอตื่นมาอีกที่ไง
อ๋อ
แต่มันนอน
ก็คือมันรับไปโดยไม่รู้สึกตัว
เก้เก้งตัวนะ
ประมาณกี่นาทีได้เรารู้ไหมครับตอนนั้น
นั่นแหละหนูไม่รู้ตรงเลยว่าตอนไปอาบน้ำมาที่เท่าไร แล้วตอนขึ้นมาอีกทีนี่เท่าไรแบบนั้นเนี่ย
ซึ่งพอเราขึ้นมาถึงมีน้องเขาอยู่ในสภาพปันปืน
นอนกุ้งนี่โค้งแล้วตัวจีดแล้ว
ความนอนความหน้า
อ๋อนอนนอนแก้
นอนตาแข้ง
วัน
ทางนี้แม่ของทารกที่เสียชีวิตก็บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะถือว่าเป็นอุทาหรณ์ให้กับแม่ที่เพิ่งคลอดบุตรค่ะขอให้ดูแลสุขภาพให้ดีๆหากมีอาการผิดปกติกับร่างกายให้บอกคนใกล้ชิดหรือว่าไปพบแพทย์อย่าเก็บงำไว้คนเดียวค่ะส่วนการชันสูตรพลิกศพของเจ้าหน้าที่ไม่พบร่องรอยของการถูกทำร้ายและทางญาติก็ไม่ได้ติดใจในสาเหตุการเสียชีวิตจึงไม่ได้ส่งร่างไปตรวจพิสูจน์อย่างละเอียดที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์จังหวัดสงขลาซึ่งทางพนักงานสอบสวนก็ได้มอบร่างทารกให้กับทางญาติเพื่อนำไปประกอบพิธีศพต่อไปค่ะ